สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตเอาแล้วหลาวครับ กับการอัปเดตข่าวคราวกีฬาประจำวันนี้นะครับ เริ่มแรกด้วยวงการฟุตบอลครับ กับการอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะช่วงนี้นะครับ ประเด็นใหญ่สุดเนี่ยเป็นเรื่องลูกพี่คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ปีกแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสที่ย้ายไปซบเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญายิงยาว 5 ปีครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยออกมาเปิดเผยว่า ความฝันของผมเป็นจริงแล้ว ผมแฮปปี้และรู้สึกภาคภูมิใจสุดๆ กับการได้มาอยู่สโมสรในฝัน คงไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากแค่ไหน ทนรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอพวกคุณชาวมาดริด ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนอย่างน่าเหลือเชื่อขนาดนี้ ฮาลามาดริด ทั้งนี้เอ็มบัปเป้ได้มีการเปิดเผยรูปถ่ายลง IG ส่วนตัวครับ เป็นรูปถ่ายในวัยเด็กที่ตัวเองเนี่ยสวมเสื้อเรอัลมาดริดและมีนักเตะไอดอลของตัวเขาเองอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในรูปถ่ายด้วยครับ แล้วยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปอีกครับ เมื่อโรนัลโดเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้รูปดังกล่าวในทำนองว่า ตื่นเต้นที่จะได้เห็นอีกหนึ่งแสงสว่างที่สนามเบอร์นาเบลนะครับ ข่าวต่อไปครับอลิซงเบเกอร์นายทวารบราซิเลียนของลิเวอร์พูลครับ อาจตกเป็นเป้าให้ทีมจากซาอุดิโปรลีกเนี่ยมาคว้าตัวเป็นคนแรกๆ ของตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ครับ และลิเวอร์พูลก็กำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรับคนใหม่มาทดแทนวาตารุเอนโด กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นวัย 31 ปีครับ ที่ถูกมองว่ายังไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักของทีมในขณะนี้นะครับ ฟากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังจับตามองเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสวัย 22 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างกอนซาโล อินาซิโอครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ให้ความสนใจกับกองหลังรายนี้เช่นเดียวกัน แมนยูไนเต็ดยังเล็งปล่อยขายอันโทนี่มักซิยาวที่อาจได้ไปเล่นกับทีมในลีกบ้านเกิดฝรั่งเศสนะครับ และจาดอนซานโชที่เจ้าตัวอยากไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบถาวรครับ แต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็แจ้งว่าช่วงนี้ซับจางนะ อาจจะซื้อไม่ไหวครับ หากขายแพงเกินนั่นเองนะครับ ไปที่อาร์เซนอลครับ ก็วางแผนเตรียมปล่อยตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าไร้กระสุนวัย 25 ปีครับ ให้กับฟูแล่มด้วยค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์ครับ และยังมีคริสตัลพาเลส วูฟแล้วก็เอเวอร์ตันครับที่ให้ความสนใจกองหน้ารายนี้ด้วยครับผม ขณะที่เอมิลสมิธโรก็เป็นอีกหนึ่งรายครับ ที่อาร์เซนอลเนี่ยอยากขายและฟูแล่มก็จับตามองนักเตะคนนี้อยู่เหมือนกันนะครับ และประเด็นสุดท้ายของอาร์เซนอลครับ ตอนนี้ทางอาร์เซนอลเนี่ยก็เปิดรับข้อเสนอนะ หากมีทีมอยากดึงตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับ หลังจากมีข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังเล็งๆแบ็กซ้ายชาวยูเครนไปร่วมทีมนะครับ ไปที่แอสตันวิลล่าครับ เตรียมปิดจ็อบดึงรอสบาร์กลีย์มาจากลูตันทาวน์ด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์นะ หลังจากที่ลูตันทาวน์ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกชั้นนะครับ ตกกลับไปสู่แชมเปี้ยนชิพรอสบาร์กลีย์ก็อาจจะยังอยากเล่นอยู่กับพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับ ไปที่ซันเดอร์แลนด์ครับ ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับ ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่มี plan ขายโจบเบลลิงแฮมนะ น้องบ่าวจูดนะครับ กองกลางอนาคตไกลวัย 18 หลังท็อตแนมฮอสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดและคริสตัลพาเลซเนี่ยให้ความสนใจอยู่นะครับผม เอาละครับ จบประเด็นของเรื่องฟุตบอลครับ มาติดตามตามติดอย่างใกล้ชิดกับการแข่งขันเทนนิสแกรนด์สแลมรายการ French Open 2024 นะครับ ประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศคู่แรกครับ โคโค่กาฟวัยรุ่นเมกามือวางอันดับ 3 ของโลกก็สามารถเอาชนะออนส์จาเบอร์ นักเทนนิสหญิงชาวตูนิเซียมือวางอันดับ 9 ของโลกไปได้ 2-1 เกมครับ สกอร์ 4-6 6-2 แล้วก็ 6-3 ครับ โดยจะเข้ารอบไปเจอกับอิกาสเวียเทคนะฮะ นักเทนนิสหญิงชาวโปแลนด์มือวางอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนะครับ โอ้โห เจอของแข็งนะ คู่นี้น่าจะสนุกนะครับ อันดับ 3 ไปเจออันดับ 1 นะครับ ในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่อีกสายการแข่งขันของรอบก่อนรองชนะเลิศที่จะแข่งกันวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างจัสมิน เปาลินีจากอิตาลีครับ พบเอเลนา ริบากิน่าจากคาซัคสถานครับ และอีกคู่เป็นเมราแอนดรีวาพบอารีนาซาลาเบงกานะครับ ซึ่งซาลาเบงกาก็เป็นมือวางอันดับ 2 ของโลกนั่นเองนะโอ้สำหรับรายการ French Open ปีนี้ครับ อยู่กันครบนะ มือวางอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ และปิดท้ายประเด็นวันนี้ครับ ไปดูความพร้อมของทัพช้างศึกเตรียมลุยคัดเลือกบอลโลกที่จะพบจีนนะครับ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับ เตรียมพร้อมที่จะลงสนามพบทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในกลุ่ม C นัดที่ 5 วันพรุ่งนี้ครับ 6 มิถุนายน โดยจัดแข่งที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมนะครับ ไปเยือนจีนถึงถิ่นนะครับ และในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้นำลูกทีมทั้ง 27 คน ลงฝึกซ้อมโดยพร้อมเพรียงเป็นครั้งแรกครับ โดยโฟกัสไปที่การซ้อมแท็กติก แล้วก็การฝึกซ้อมลูกตั้งเตะนะครับ รวมถึงการยิงประตู ใช้เวลาในการฝึกซ้อมไป 1 ชั่วโมงนะครับ ด้านนักเตะไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ โดยมุ่งปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่จีน และเชื่อว่าจะไม่มีผลอะไรกับการแข่งขัน อีกทั้งยังเชื่อมั่นครับว่าจะสามารถเก็บคะแนนในบ้านของจีนได้นะครับ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ กล่าวว่าตนเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องปัจจัยการปรับตัวทั้งในสนามและนอกสนามของนักเตะ โดยที่มีทีมงานสนับสนุนให้นักฟุตบอลฝึกซ้อมอย่างมีคุณภาพ กินอิ่ม นอนหลับ พร้อมก่อนเกมสำคัญอย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งนัดที่เจอจีนเนี่ยถ้าดูจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เงื่อนไขของไทยต้องชนะเท่านั้นครับ เพื่อคว้า 3 คะแนนตีตื้นจีนที่อยู่อันดับ 2 ตอนนี้นะ ซึ่งไทยรั้งอันดับที่ 3 ครับ แข่ง 4 นัดมี 4 คะแนนด้วยผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ แล้วหลังจากได้บทสรุปในนัดนี้ครับ เดี๋ยวในนัดที่ 6 เนี่ย ไทยจะพบกับสิงคโปร์ครับ ในวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีครับ จะกลับมาแข่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบ้านเรานะครับ โอเคครับผมสำหรับประเด็นข่าวคราววันนี้นะครับ ก็มาแบบสั้นๆกระชับประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปต่อไปเนี่ยก็ฝากติดตามชมไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ